เดี๋ยวผมจะบอกเคล็ดลับให้นะครับว่าเคล็ดลับในการดักกุ้งที่ว่าหลายๆท่านมาดักกันและไม่ได้ตัวนะครับเป็นเพราะอะไรภาษากลางไม่แน่ใจว่าเขาเรียกลูกอะไรครับไอ้ที่ว่าดำๆอะครับติดปลาใหญ่แล้วจะดึงลงน้ำครับมาลุ้นกัน โอ้โอ้โห ดูอันนี้เข้าครับ <laughs> โอ้โห ดูครับนี่ ดูปลาซิวเข้าครับ ยกแทบไม่ขึ้นครับ โอ้กุ้งกระเด็นขึ้นมาข้างบนเลยครับ โอ้หลังนี้กุ้งเข้าเยอะมากครับ <laughs> หลังนี้กุ้งเข้าเยอะมากครับดูโหดูครับนี่ กุ้งไซส์เล็กๆหน้ายำนะครับ ยำกุ้งเต้น <laughs> โอเคครับผมเข้าเยอะจริงๆนะครับวิธีนี้ลองเอาไปใช้กันดูนะครับดูครับ กุ้งเข้าเต็มเลยนะครับ ให้ดูกันแบบจะๆเลยนะครับเดี๋ยวบางท่านบอกว่าผมเอากุ้งมาใส่อีกครับ <laughs> คิดได้ไงครับ ผมมาทำคลิปให้ดูขนาดนี้ครับคิดดู ถ้าผมลงไปน้ำต้องขุ่นเห็นไหมครับเนี่ยอันนี้น้ำไม่ขุ่นนะครับ น้ำปกตินะครับ ดักเข้าจริงนะครับ อย่านึกว่าดักเข้าเยอะแล้วดักไม่เข้าดักเข้าจริงนะครับคือผมรู้วิธีการหารู้วิธีการดักครับ แล้วก็เหยื่อดีด้วยครับเลยดักเข้าดีนะครับโอ้โหดูครับนี่ หาว่าผมพูดเล่น เห็นไหมครับ ดักเข้าเยอะจริงไหมครับดูทั้งกุ้งทั้งปลาซิวนะครับโอ้กุ้งเต็มเลยนะครับอยู่ข้างนอกเห็นไหมครับนี่ ข้างในไม่รู้โอ้โห ดูหลังนี้ครับ ผมไม่มีพูดเล่น เข้าเป็นครึ่งกิโลนะครับดูสุดยอดครับ ทั้งกุ้งทั้งปลาซิวนะครับดู สุดยอดไหมครับ โอ้กุ้งโดดครับ โอ้โหดูครับนี่ <laughs> เขาเยอะไหมครับ สูสีกันเลยนะครับกับหลังเมื่อตะกี้แต่ว่าหลังนี้ ได้เป็นกุ้งครับส่วนมากดูครับโอ้โห เข้าเยอะมากนะครับเหมือนที่ผมบอกไว้ในคลิปนั่นแหละครับเรารู้วิธีการหารู้วิธีการดักครับแล้วก็เหยื่อดีๆเราก็จะดักได้นะครับลองเอาไปใช้กันดูนะครับ เข้าเยอะมากครับรอบนี้ พื้นที่รอบสระน้ำแห้งมากนะครับดูครับ แห้งแบบติดตลิ่งเลยนะครับ ผมเลยไปตัดกิ่งไม้มานะครับเมื่อตะกี้ อันนี้เป็นกิ่งกิ่งไม้ทั่วไปครับกิ่งมังเรครับอันนี้ ภาษากลางไม่แน่ใจว่าเขาเรียกลูกอะไรครับไอ้ที่ว่าดำๆอะครับ ลักษณะนี้เดี๋ยวผมจะวางกับดักกุ้งไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาดักนะครับในพื้นที่โล่งๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวางกับดักลักษณะนี้จะติดเยอะแค่ไหนนะครับวิธีการวางของผมก็ เนี่ยครับ เอากิ่งไม้เนี่ยครับ วางไว้นะครับ ผมจะวางไว้ลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเข้าเยอะแค่ไหนวิธีนี้กุ้งกับปลาจะเข้ามาแอบนะครับจะทำให้เข้าดีนะครับลองเอาไปใช้กันดูนะครับในพื้นที่โล่งๆนะครับแบบนี้ทุกวันนี้ไม่ค่อยมีคนมาดักนะครับเพราะว่าดักแล้วไม่ค่อยได้ตัวไม่ค่อยเข้า เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูว่าวิธีนี้ดักเข้าเยอะแค่ไหนเดี๋ยวคอยติดตามนะครับนี่ก็ติดเย็นแล้วนะครับพรุ่งนี้เช้านะครับ ติดตามครับผม ก็ดักเสร็จแล้วนะครับ จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมครับ วิธีนี้ได้ผลจริงนะครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ หลายๆท่านมาดักที่สระนี้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกเคล็ดลับให้นะครับ ว่าเคล็ดลับในการดักกุ้งที่ว่าหลายๆท่านมาดักกันและไม่ได้ตัวนะครับ เป็นเพราะอะไร ปกติเมื่อก่อนนะครับ เวลามาดักกุ้งนะครับ ตรงนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้สามารถดักได้ แล้วก็เขาก็จะมาดักกันบนโซนนี้นะครับ แต่ทุกวันนี้น้ำแห้งหมดแล้วครับ ดักไม่ได้นะครับ แล้วก็เวลาเขามาดักกันนะครับเขาจะโยนตาข่ายลงไปเลยนะครับ น้ำลึกๆแบบนี้ครับเนี่ย น้ำลึกๆลักษณะเนี้ยแล้วเขาก็จะโยนตาข่ายลงไปเลย วิธีนี้ผมบอกให้เลยว่าดักแล้วไม่ค่อยได้ตัวนะครับ ดักแล้วจะได้น้อยนะครับ ลองเอาวิธีของผมไปใช้ดูนะครับ ตัดกิ่งไม้ แล้วก็มาวางไว้ก่อน อ่ะอาจจะเหนื่อยนิดนึงครับ แต่ผมบอกให้เลยว่าผลตอบแทนที่ได้เยอะแน่นอนครับ กุ้งนี้ไม่ได้อยู่น้ำลึกนะครับ กุ้งเขาเวลาเขาแอบเนี่ยเขาซ่อนเนี่ยเขาจะอยู่ข้างๆตลิ่งนะครับ ลองหาพื้นที่ดีๆนะครับ ในลักษณะเนี้ยแล้วก็เอากิ่งไม้มาปิดไว้ ผมบอกให้เลยว่าวิธีนี้ดักเข้าจริงแล้วก็ดักเข้าชัวร์นะครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ รู้จักวิธีการหาครับ แล้วก็รู้จักวางแผนครับ เชื่อผมดักยังไงก็ได้ตัวเยอะครับ เดี๋ยวคอยติดตามผลงานนะครับ ว่าได้เยอะแค่ไหน อยากรู้ไหมครับว่าผมไปทำอะไรอยู่ ผมเลยไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปช่วงนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ที่บ้านว่าผมทำอะไรนะครับ ช่วงนี้ ติดตามนะครับ ผมกำลังทำฟาร์มปลากัดอยู่นะครับ เป็นฟาร์มเล็ก ๆ นะครับ ที่ผมทำเองนะครับ อันนี้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบ่อนะครับ อันนี้เป็นสวนเล็กๆหลังบ้านนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นบ่อปลาของผมนะครับ อันนี้เป็นบ่อปล้องสำเร็จนะครับ แต่ว่าผมจะเอามาเทพื้นเองนะครับ อันนี้คือลูกปลาที่ผมผสมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูบ่อที่ติดเยอะๆนะครับ อันนี้เป็นอ่างที่ว่าผมทำเองนะครับ ฝั่งนี้สี่บ่อนะครับ อันนี้ผมทำเองนะครับ อันนี้ยังไม่เสร็จครับ ฝั่งโน้นเสร็จแล้วนะครับสิบสองบ่อ เดี๋ยวมาดูนะครับ อันนี้เป็นสายกัดนะครับ พ่อเป็นลูกนอกแม่เป็นลูกนอกนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้สีอะไรครับนี่ ติดสีคราฟด้วยนะครับ นี่ครับ มีสีคราฟด้วยนะครับ สายกัดนะครับ คลองนี้ติดประมาณสองร้อยตัวนะครับ อันนี้คือบ่อปลาที่ผมทำเองนะครับ แล้วก็ทำไว้เป็นรายได้เสริมนะครับ ทำไปเรื่อยๆครับ สิ่งไหนทำได้เชื่อผมครับ ไม่ยากจนแน่นอนครับ เราต้องขยันนะครับทำงาน แล้วก็ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้สิบสองบ่อ อันนี้ผมทำเองหมดเลยนะครับทำคนเดียวนะครับ ก่อนที่เราจะใส่ปลาลงไปนะครับ เราต้องใส่น้ำแล้วก็แช่ต้นกล้วยไว้ก่อนนะครับ ใส่ต้นกล้วยไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ สิบสองบ่อนะครับ อันนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ผมเริ่มปล่อยแล้วนะครับ อันนี้ผมเริ่มปล่อยปลาแล้วนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นโซนน้ำเขียวนะครับ อันนี้เป็นไรแดงนะครับ ไรแดงที่ผมทำไว้นะครับ เห็นไหมครับนี่ ไรแดงเต็มเลยนะครับ ดู อ่าเป็นไรแดงนะครับมองเห็นไหมไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็โซนฝั่งนี้จะเป็นน้ำเขียวนะครับนะครับอันนี้ไรแดงนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็โซนฝั่งนี้จะเป็นน้ำเขียวก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกุ้งกันดีกว่านะครับว่าเข้าเยอะแค่ไหนนะครับเดี๋ยวคอยติดตามนะครับติดตามครับผมคลิปผมนี่เป็นคลิปสนุกสนุกนะครับแล้วก็พาชมบรรยากาศครับอันนี้ผมให้ดูว่าวันวันหนึ่งนี่ผมทำอะไรบ้างครับ ผมก็ทำงานไปเรื่อยครับอันนี้มะม่วงนะครับเห็นไหมครับ มะม่วงแอปเปิลนะครับ เริ่มจะทานได้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านครับบ้าน บ้านหลังน้อยๆครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกุ้งกันนะครับ ติดตามครับผมผมก็มาถึงสระแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูอันแรกกันนะครับว่าเขาเยอะแค่ไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวคอยติดตามนะครับ ร้อนมากครับดูครับ แดดเปรี้ยงๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หลังแรกนะครับหลังแรก มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ไหม โอ้กุ้งวิ่งเต็มเลยนะครับ <laughs> ไม่แน่ใจว่าจะได้ไหมนะครับมาลุ้นกันฝั่งนี้ไม่เคยดักเลยนะครับ เนี่ยครับโซนฝั่งนี้นะครับ โอ้โหดูครับโอ้โห <laughs> หลังแรกนะครับดู โอ้ กุ้งเข้าเต็มเลยนะครับแต่ว่ากุ้งไซส์เล็กนะครับ กุ้งไซส์เล็กมาก แต่ว่าเข้าเต็มเลยครับผม โห วิธีนี้ได้ผลนะครับลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ฝั่งนี้ไม่เคยดักเลยนะครับเห็นไหม โซนฝั่งนี้ครับ มาทดลองดักครั้งแรกดูครับ ดูครับ หลังเดียวได้ยำสบายเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับเข้าเยอะไหมครับ สุดยอดครับเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ ฝั่งนี้นะครับ มาลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้ไหม เดี๋ยวดูกุ้งก่อนนะครับ <laughs> กุ้งไม่วิ่งเลยนะครับ น้ำร้อนมากครับ กุ้งไม่วิ่งเลย แล้วก็น้ำร้อนด้วยครับ จะได้ไหมโอ้ หลังนี้ก็ น่าจะเข้าใช้ได้อยู่นะครับ โอ้ เห็นไหมครับ เข้าใช้ได้อยู่นะครับดูครับโอ้ เข้าเยอะเลยนะครับ อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับดูครับ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ น้ำขุ่นๆนะครับ <laughs> ไม่แน่ใจว่าจะได้ไหมนะครับ ผมมัดอันนี้ไว้ด้วยนะครับ มัดเอ็นไว้นิดนึงครับ กลัวว่าเดี๋ยว ติดปลาใหญ่แล้วจะดึงลงน้ำครับ <laughs> มาลุ้นกัน โอ้โอ้โห ดูอันนี้เข้าครับ <laughs> โอ้โห ดูครับนี่ ดูปลาซิวเข้าครับ ยกแทบไม่ขึ้นครับโอ้โหเข้าเยอะมากครับปลาซิวนะครับ สุดยอดครับหลังนี้นะครับดู โหปลาซิวเข้าเป็นครึ่งกิโลนะครับดู สุดยอดมาก เยี่ยมครับ อยากรู้ไหมครับว่าเหยื่ออะไรเดี๋ยวค่อยดูท้ายคลิปนะครับ เข้าดีจริงๆครับ สุดยอดสุดยอด กุ้งก็เข้าเยอะปลาซิวก็เข้าเยอะนะครับ อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับหลังที่แล้วปลาซิวเข้าเยอะมากนะครับ แต่ว่ามุมนั้นนะครับ หลังนี้มาลุ้นกันนะครับว่าจะเข้าเยอะแค่ไหน น้ำขุ่นๆเหมือนกันครับ จะเข้าสู่สีกันไหมครับ จะเข้าสู่สีกันไหม <laughs> หาที่ดักไม่เจอเลยครับ น้ำขุ่น โอ้โหหลังนี้ได้เป็นกุ้งครับ <laughs> ดูครับนี่ โอ้โห กุ้งเข้าเยอะเลยนะครับ ปลาซิวไม่กี่ตัวแต่ว่าได้กุ้งใช้ได้อยู่นะครับเห็นไหมครับ อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ ดักไว้โซนนี้ครับเห็นเขาตัดกิ่งไม้ไว้ ก็ลองมาดักดูนะครับ ผมมัดเชือกไว้นิดนึงครับเหมือนที่ผมบอก กลัวติดปลาไซส์ใหญ่ โอ้กุ้งกระเด็นขึ้นมาข้างบนเลยครับ โอ้หลังนี้กุ้งเข้าเยอะมากครับ <laughs> ดูครับนี่ โห เยอะไหมครับ สุดยอดเลยครับหลังนี้กุ้งเข้าดู โห <laughs> หลังนี้กุ้งเข้าเยอะมากครับดูโหดูครับนี่ กุ้งไซส์เล็กๆหน้ายำนะครับ ยำกุ้งเต้น <laughs> โอเคครับผม เข้าเยอะจริงๆนะครับวิธีนี้ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ เหยื่อด้วยนะครับเหยื่อโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับดูครับ โอ้โห เต็มเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ จะได้ไหม โอ้ปลาซิวเต็มเลยครับฝั่งนู้นขึ้น ติดตาข่ายสักครึ่งกิโลนะครับ <laughs> ถ้ากิโลหนึ่งเยอะเกินครับเอาสักครึ่งกิโลก่อน จังหวะนี้ จะได้ไหม โอ้ได้เป็นกุ้งนะครับ ดูครับกุ้งเข้าใช้ได้เลยนะครับ โอเคเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับ ฝั่งนู้นนะครับสามหลังสุดท้ายผมบอกให้เลยว่าเด็ดมาก เดี๋ยวคอยติดตามนะครับ อันนี้ก็เข้าเยอะนะครับ แดดดีมากครับ <laughs> หน้าขาวเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ ฝั่งนี้นะครับ น้ำแห้งหมดแล้วนะครับ โอ้โอ้ <laughs> โอ้ นู่นครับ ลงไปเล่นน้ำแล้วนะครับ สุดยอดมากครับ อากาศร้อนๆนะครับ ให้ดูที่ดักกุ้งให้ก่อนไหม <laughs> ให้คอดูที่ดักกุ้งให้ไหมครับ โตแล้วนะครับ เริ่มโตแล้ว อ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ อันนี้ที่ดักกุ้งอันใหม่เลยนะครับ อันนี้มันไม่ค่อยสวยผมก็เลยไม่ส่งให้ลูกค้าครับ โอ้โห ดูกุ้งเข้าครับ โอ้โห เข้าเยอะเลยนะครับ ดูครับเนี่ยที่ดักกุ้งที่ผมทำเองนะครับ สวยไหม แต่ว่าอันนี้มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ผมเลยไม่ส่งให้ลูกค้า ผมก็เลยเอาไว้ใช้เองนะครับ ดักเข้าเยอะไหมครับ ดู กุ้งล้วนๆนะครับอ่ะโอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับ ดูครับ กุ้งเข้าเต็มเลยนะครับ เด็ดไหมครับฝั่งนี้ <laughs> ผมบอกแล้วว่าฝั่งนี้มีความมั่นใจครับ ว่าต้องได้ตัว แต่อันนี้ไม่ใช่หลังสุดท้ายนะครับ หลังสุดท้ายอยู่ฝั่งโน้นนะครับ อันนี้ฝั่งนี้พื้นที่สวยครับ จากที่ว่าดูนะครับ น่าจะเข้าดีนะครับ ดูครับ โอ้โห ดูครับนี่ เห็นไหมครับ กุ้งเข้าเต็มเลยนะครับ ดู โห สวยไหมครับ พื้นที่ กุ้งเข้าเยอะด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับ ดูครับ เข้าเยอะไหมครับ ดู สุดยอดครับ สองหลัง ที่ผมบอกว่าสามหลังสุดท้ายสวยนะครับ หนึ่งนะครับ สองนะครับ แล้วก็สามนะครับ มาลุ้นกันเลยนะครับ ว่าสามหลังสุดท้ายจะติดเยอะแค่ไหนนะครับ หลังแรกนะครับ ให้ดูกันแบบจะๆเลยนะครับ เดี๋ยวบางท่านบอกว่าผมเอากุ้งมาใส่อีกครับ <laughs> คิดได้ไงครับ ผมมาทำคลิปให้ดูขนาดนี้ครับ คิดดู ถ้าผมลงไปน้ำต้องขุ่นเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้น้ำไม่ขุ่นนะครับ น้ำปกตินะครับ ดักเข้าจริงนะครับ อย่านึกว่าดักเข้าเยอะแล้วดักไม่เข้า ดักเข้าจริงนะครับ คือผมรู้วิธีการหา รู้วิธีการดักครับ แล้วก็เหยื่อดีด้วยครับ เลยดักเข้าดีนะครับ มาลุ้นกันนะครับ เห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับ โอ้โห กุ้งเต็มเลยนะครับ วิ่งอยู่ <laughs> กุ้งข้างนอกวิ่งเต็มเลยครับ แต่ข้างในไม่รู้นะครับ สงสัยน่าจะกินอิ่มแล้วมาพักผ่อนข้างนอกครับ โอ้โห ดูครับนี่ หาว่าผมพูดเล่น เห็นไหมครับ ดักเข้าเยอะจริงไหมครับ ดู ทั้งกุ้งทั้งปลาซิวนะครับ เห็นไหม เข้าเต็มเลยนะครับ แบบนี้ไหมครับ เขาเรียกเข้าเยอะ หรือว่ามีใครดักเข้าเยอะกว่าผม อ่ะ อันนั้นผมก็ไม่ว่านะครับ แล้วแต่ฝีมือนะครับ ในแต่ละคนนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับ ดูติดๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมวางกับดักไว้หน่อยนะครับ เผื่อวันหลังมาดักอีกนะครับ <laughs> วางกับดักแบบนี้ติดดีครับ แล้วก็รู้จักมองทำเลมองพื้นที่ครับ หลังนี้สุดยอดครับ หลังนี้ก็ ผมว่าน่าจะเข้าใช้ได้นะครับ จากที่ว่าสำรวจพื้นที่ นะครับ <laughs> มาลุ้นกันนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยถ้าลงมาน้ำมันจะขุ่นแบบนี้ครับ เดี๋ยวหาว่าผมเอากุ้งมาใส่ครับ ไม่มีครับเอากุ้งมาใส่ มีแต่ดักได้ล้วนๆครับ โอ้กุ้งเต็มเลยนะครับ อยู่ข้างนอกเห็นไหมครับนี่ ข้างในไม่รู้ โอ้โห ดูหลังนี้ครับ ผมไม่มีพูดเล่น เข้าเป็นครึ่งกิโลนะครับ ดูสุดยอดครับ ทั้งกุ้งทั้งปลาซิวนะครับ ดู สุดยอดไหมครับ เข้าเยอะมาก เห็นไหมครับ ผมบอกแล้วว่าหลังนี้ต้องเข้าเยอะสามหลังนี้นะครับ เชื่อผมไหมครับ หลังสุดท้ายเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ กับหลังนี้ หลังไหนเข้าเยอะสุด อ่ะสองหลังครับ เข้าหลังนี้เข้าเยอะครับ เดี๋ยวมาดูหลังสุดท้ายกัน สัก กิโลนึงนะครับ <laughs> เข้าเยอะมาก อ่ะหลังนี้จะเข้าไหมครับ โอ้ยกุ้งมาวิ่งอยู่ข้างบนเลยนะครับ ผมคิดไปเองไหมครับ <laughs> มาลุ้นกันนะครับ <sighs> โอ้กุ้งโดดครับ โอ้โหดูครับนี่ <laughs> เขาเยอะไหมครับ สูสีกันเลยนะครับ กับหลังเมื่อตะกี้แต่ว่าหลังนี้ ได้เป็นกุ้งครับส่วนมากดูครับโอ้โห เข้าเยอะมากนะครับอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูผลงานรวมกันนะครับ ว่าเข้าเยอะแค่ไหนวิธีนี้ได้ผลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการดักการมองหาพื้นที่ทำเลต่างๆนะครับ ผมบอกให้หมดแล้วนะครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวคอยติดตามนะครับว่าได้เยอะแค่ไหน สุดยอดครับ ใครดักได้ไม่ได้ไม่รู้ครับ แต่ผมดักได้แน่นอนครับ เพราะเรารู้วิธีการหา ตามนะครับถูกครับสามหลัง นี่หลังเมื่อตะกี้ อันนั้นหลังที่สองครับ อันนู้นหลังที่สามครับ สุดยอดมากครับเข้าเยอะจริงๆนะครับสามหลังสุดท้ายนะครับ เห็นไหม เข้าเยอะมากเข้าเยอะจริงๆนะครับ เห็นไหมครับ สุดยอดครับดูครับ โอ้โหทั้งกุ้งทั้งปลาซิวนะครับใครดักได้ไม่ได้ไม่รู้นะครับแต่ถ้าผมมาดักทุกครั้งนะครับผมจะได้ทุกครั้งเพราะผมรู้วิธีการหาเหมือนที่ผมบอกไว้ในคลิปนั่นแหละครับเรารู้วิธีการหารู้วิธีการดักครับแล้วก็เหยื่อดีๆเราก็จะดักได้นะครับลองเอาไปใช้กันดูนะครับเห็นไหมครับเวลาว่างผมก็มาดักกุ้งเอาไปขายเขาสามกิโลก็หกร้อยครับ สามารถสร้างเป็นอาชีพเสริมได้นะครับแต่อาชีพหลักผมคือทำสวนทำไร่นะครับแล้วก็ ขายเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนะครับ ยอดขายอ่าอันดับ top ๆนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมมาลองให้ดูแล้วนะครับ ว่าวิธีการดักแบบนี้ใช้ได้ผลนะครับ แล้วก็ดักเข้าจริงนะครับ วิธีการดักแบบนี้ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ การมองหาพื้นที่ทำเลนะครับ อย่าไปถึงโยนเลยนะครับ ให้ตัดกิ่งไม้เอาไปวางไว้ก่อน แล้วก็ไปดักวันหลังนะครับ จะทำให้เข้าดีมากนะครับ เหยื่อที่ผมใช้นี่เป็นเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งกันได้นะครับ เอาไปดักนะครับ พร้อมที่ดักกุ้งนะครับ แต่งช่องทางเข้าสวยๆนะครับ ผมบอกให้เลยว่าที่ไหนมีตัวครับ รับรองได้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ผมการันตีให้เลยจากผลงานที่ได้นะครับ เข้าเยอะไหมครับ แต่ละหลังนี่คือผมบอกให้เลยว่าเข้าจริงนะครับ บางท่านบอกว่าผมเอากุ้งมาใส่บ้างใส่ไม่ได้หรอกครับ ร้อนๆแบบนี้คือเรียบร้อยครับ กุ้งมันอยู่ได้ไม่นานครับ เห็นไหมครับ ขึ้นมาแป๊บเดียวอ่ะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคอยติดตาม อี พี ต่อไปนะครับ ผมจะมาดักกุ้งให้ดูอีกนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามนะครับ อย่าลืมนะครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหยื่อแล้วก็วิธีการดักนะครับ สนใจสามารถสั่งกันได้นะครับติดตามครับผม